หลายคนอาจยังไม่รู้ครับว่าเวลาจะเจาะบาดาลให้ถูกชั้นน้ำไม่ได้อาศัยแค่ประสบการณ์อย่างเดียว แต่เรามีเครื่องมือที่ช่วยดูใต้ดินได้แบบละเอียดมากขึ้น เครื่องที่ผมใช้ประจำก็คือ เอ ดี เอ็ม ที ครับ เครื่องนี้มันทำงานเหมือนเราสแกนดูว่าข้างล่างมีรอยแตกของชั้นหินอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะจริงๆ แล้วน้ำใต้ดินจำนวนมากจะไหลอยู่ในพวกรอยแตกชั้นหินแบบนี้นี่แหละครับ เวลาสแกน เอ ดี เอ็ม ที มันจะแสดงให้เห็นเลยว่า จุดไหนมีรอยแตกลึก จุดไหนมีความชื้นมาก จุดไหนเป็นดินแข็งตัน แบบเจาะไปก็ไม่มีน้ำ เราเลยรู้ล่วงหน้าก่อนเจาะว่าควรลงบ่อตรงไหนถึงจะคุ้มที่สุด ไม่ต้องเสี่ยงเจาะผิดจุดให้เสียเงินทั้งบ่อ หลายบ้านที่เจาะแล้วน้ำไหลช้าส่วนใหญ่คือไม่ได้สำรวจแบบนี้ก่อน บางทีเจาะลึกจริง แต่ไม่ได้โดนรอยแตกชั้นน้ำทำให้น้ำเดินได้แค่ครึ่งเดียว เพราะงั้นถ้าพี่อยากเจาะบ่อให้คุ้มที่สุด ผมแนะนำให้สำรวจ เอ ดี เอ็ม ที ก่อนครับ ดูรอยแตก ดูชั้นน้ำให้ชัด แล้วค่อยลงมือเจาะ บ่อจะใช้ได้นานกว่า น้ำแรงกว่า และลดโอกาสพลาดแบบเจาะแล้วไม่เจอน้ำไปได้เยอะเลยครับผม